วันนี้ที่พระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเจริญนวัคคหายุสมธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติรวมถึงเพื่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองด้วยการทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน สำหรับพิธีเจริญนวกหายุสมธรรมเป็นการเจริญพระพุทธมนต์ที่เกี่ยวเนื่องกับหลักโหราศาสตร์ที่เรียกว่าดาวนพเคราะห์ประจำวันซึ่งในตามโบราณประเพณีเมื่อบุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือมีอายุครบปีนักษัตริย์หรือรอบปีที่เป็นวาระสำคัญจะมีการบำเพ็ญกุศลครั้งใหญ่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลปราศจากโรคาพยาธิมีความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีซึ่งเป็นเครื่องหมายคนดีตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา